นะ วันนี้ก็มีอะไรมากมากินส้มนะครับผมนะหลังจากลูก ไปตลาดไปซักผ้ามา นั่งกินส้มกับ ลูกสาวใต้ ต้นมะม่วงครับผมนี่ ลูกสาวกินส้มครับมะม่วง สวัสดีซีดีลูก นะ
อร่อยเปรี้ยว
กินส้มมะม่วงครับผม อ่ะ
อร่อย
ถึกลงให้พ่อแป๊บ
แป๊บนึง
ส้มม่วงครับผม
เนี่ยแซ่บไหม
คำนึง
โคตรแซ่บ
เนี่ย นะพี่น้องร้อนๆครับผม ส้มม่วง นี่ ครับผม เนี่ยบ้านร้อนเกินครับผม จะไม่รู้นอกบ้าน น้องๆก็นอนอยู่นะ
น้องแดนแดน
แดนแดนไอแดง
แดนแดน
ไอฝรั่ง
แดนแดนมานี่มาแดนแดน
ร้อนเกินน้องๆมากุยดินนอนอยู่ครับนู่นน้องๆก็มานอน
เห็นน้องแมวไหมพ่อน้องแมว
นู่น ออก มารับ
ไม่เป็นไรตัวนั้นสองตัวนั้นมันออกได้มันดูแลตัวเองได้ อันนี้น้ำพ่อไหมเนี่ย
น้องๆมานอนเฝ้า มาเด้อ กินส้มครับผม พาเทียง
ในบ้านเรา
อะไรไหมลูก เสียงวดวอ โทษขออภัยด้วยนะครับผม
ลมอุ้ยลม
อืม
น้ำองุ่น
ชื่นใจ อีกคำหนึ่งพี่น้องเอ้ย นะ FC ทุกคนทุกท่าน ไอ้โบ ไอ้แดง ไอ้ฝรั่งนอนพี่น้อง โกยเป็นลุ่มเป็นบ่อมาแล้ว แดง น้องๆก็มานอนเฝ้า ครับผมอากาศร้อน คุณลุมหมดแล้ว โอ้เผ็ด ครับ โอเคครับผมนะ คลิปนี้ก็มีอะไรมากนะครับผมนะ ก็ มากินส้มนะครับผมร้อนๆนะครับ มานั่งกินส้มกับลูกสาว นะ ก็ นะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็ได้ไปสู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับผมนะอีกไม่กี่วัน ก็ได้เดินทางไป ทำงานต่อนะครับ สู้งานต่อนะครับผมนะหลังจากลาครบ นะครับผม อีกไม่กี่วันครับผม
เอานี่ให้ FC ดูแล้ว
นะลูกสาวพาน้องมาแล้ว
ดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไร
น้องชื่อหางสวย
หางสวย
ดีค่ะ
แมว4-5 ตัวครับผม
แม่ออกข้างนอกหมดเลย
หางสวย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจารย์เพชรด้วยนะครับผม กดแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปใหม่ๆนะครับผมก็ฝากขอบคุณพี่น้อง FC มากๆนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจอาจารย์เพชรเสมอมานะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปไป2 วันนะครับผม อาการก็ไม่ค่อยดีโอเคครับผมสวัสดีครับ โอเคครับผม สวัสดีเร็ว
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ยืนตรงๆพอขึ้นครับโอเคสวัสดีค่ะคอน